สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ของเปลวสีเงินวันนี้ให้หัวข้อเอาไว้อย่างน่าสนใจครับบอกว่า รื้อวัดทำสถานีรถไฟฟ้านะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณเปลวบอกว่าเห็นข่าวว่ารฟม.เนี่ยจะรื้อวัดเพื่อทำสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็รู้สึกตกใจ วันนี้ขอคุยเรื่องนี้หน่อย วัดที่ว่านี้ก็คือวัดเอี่ยมวรนุชนะครับซึ่งอยู่ตรงสี่แยกบางขุนพรหม พื้นที่วัดก็มีสัก2ไร่ ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ารฟม.เนี่ยก็ยังจะเวนคืนครับทั้งที่มีเท่ากระแบะมือ หรือกำแพงทุบมณฑปหลวงพ่อทวดทุบเจดีย์ทุบศาลาและก็อื่นๆ เพื่อจะเอาไปทำสถานีบางขุนพรหมของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ กับวัดเอี่ยมวรนุชการเวนคืนเนี่ยไม่ต่างกับการรื้อวัด แค่ที่เฉือนก็เกือบครึ่งวัดเข้าไปแล้วนะครับยังดีที่เหลือโบสถ์กับกุฏิอีก2หลัง3หลังเอาไว้ให้ถ้ารฟม.ไม่ยอมกลับใจก็คงได้บันทึกเมืองไทยเมืองพุทธหรือวัดทำสถานีรถจะเอากันขนาดนั้นเลยหรือครับท่านนายก ขอพึ่งท่านสักครั้งเถอะครับเพราะไม่รู้ว่าจะไปร้องทุกข์กับเทวดาที่ไหนแล้วนะครับสงสารทั้งพระเห็นใจทั้งชาวบ้านที่ผูกพันกับวัดมาเป็นศตวรรษแล้วนะครับถ้าวัดมีเนื้อที่10ไร่20ไร่อันนี้ก็ว่ากันไปอย่างหนึ่ง แต่นี่มีเท่าแมวดิ้นตายเนี่ยยังจะไปเป็นมารผจญเฉือนที่วัดสร้างสถานีรถประชิดโบสถ์อีกถามจริงๆเถอะผู้บริหารรฟม.พวกคุณเนี่ยเกิดมาจากไหนถึงได้ทำกันถึงขนาดนี้ วัดเอี่ยมนี่อยู่คู่กับกรุงเทพมา200กว่าปีนะครับมีประวัติร่วมสมัยหลายอย่างด้วยกันการจะไปรื้อวัดทำสถานีรถแบบนี้หรือที่เรียกว่าความเจริญ ขอพึ่งบารมีท่านนายกนะครับช่วยพิจารณาทบทวนและแก้ไขด้วยนะครับ ผมหมายถึงคุณเปลวเนี่ยนะครับ บอกว่าผูกพันกับวัดเอี่ยมมาพอสมควรท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันคือพระมหาคำนึงน้ำใจดี ท่านก็ใจดีสมกับนามสกุลแล้วครับเป็นที่ประจักษ์ของญาติโยมรอบวัดมาแล้วนะครับตอนที่เป็นเณรเนี่ยผมกับท่านก็เดินจากวัดบางจะเกร็งย่านดอนไหหลอดแม่กลองไปเรียนหนังสือที่วัดหลวงพ่อบ้านแหลมด้วยกัน ไปกลับตกวันละ12กิโลท่านเคร่งในศีล แล้วก็เอาถ่านในการเรียนนะครับส่วนผมเนี่ยเกกมะเรกเอาแต่ขี้เถ้าครับครบบวชท่านบวชส่วนผมบุญไม่ถึงครับก็เลยต้องออกไปผจญบาปกัน ท่านจบเรียนธรรม7ประโยคนะครับจบพุทธศาสตร์บัณฑิตมหาจุฬาแล้วก็ไปต่อโทที่อินเดีย กลับมาสอนที่มหาจุฬาและเป็นเจ้าอาวาสต่อจากเจ้าอาวาสวัดเอี่ยมองค์เดิมที่มรณภาพไป ตลอดชีวิตท่านเกือบ80ปีจะมีอยู่ช่วงเด็กคือไม่ถึง10ปีเท่านั้นแหละครับที่เป็นฆราวาสนอกนั้นเนี่ยท่านครองสมณเพศอย่างเคร่งครัดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ข่าวบอกว่าท่านเนี่ยแทบช็อกเลยเมื่อทราบว่ารฟม.มาตอกหมุดขีดพื้นที่เฉือนที่วัดไปขนาดนั้นซึ่งไม่เป็นไปตามที่เคยมีการพูดจากันเอาไว้นะครับ เป็นใครก็ต้องช็อกแล้วครับถ้าเกิดเห็นสภาพพื้นที่วัดเอี่ยมเพราะมันนิดเดียวจริงๆเมื่อรฟม.ถือในอำนาจมาเฉือนเอาไปอนาคต ที่เป็นสภาพวัดก็ไม่ต่างไปจากศาลาริมทางสถานีรถไฟฟ้าสักเท่าไหร่นัก รื้อวัดแล้วก็ยังรื้อมณฑปหลวงพ่อทวดทิ้งซะด้วยช่างกล้านะครับผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าสมมติดันทุรังรื้อจริงๆคนสั่งรื้อกับคนรื้อเนี่ยจะมีจุดจบยังไง ผมไปทำบุญทุกปีอย่างน้อยปีละครั้ง ไปถึงก็ไปไหว้พระประธานในโบสถ์ไปกราบหลวงพ่อทวดทำแบบนี้ ปีหน้าปี65คงจะไม่มีให้กราบกันแล้วนะครับรฟม.ก็คงรื้อไปจนหมด ทำไมหลวงพ่อทวดจึงมีที่วัดเอี่ยมมีความเชื่อมโยงอะไรกับหลวงพ่อทวดที่วัดช้างให้ที่ปัตตานีตรงนี้มีเรื่องต้องคุยกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยขอแวะนิดหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าใครเคยไปที่วัดเอี่ยมเข้าไปประตูปุ๊บนะครับก็จะเห็นพระพุทธรูปยืนอยู่องค์หนึ่งอยู่ด้านผนังโบสถ์ชาวบ้านตั้งชื่อว่าพระบาง ร่ำลือกันว่าขลังนักศักดิ์สิทธิ์นัก ผมไม่ได้มาเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่อยากจะบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนชักนำให้นำมาประดิษฐานอยู่ที่นี่ คืออย่างนี้ครับในช่วงปีพ.ศ. 2525 ถึงปี 2527 จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ไทยรัฐ วันหนึ่งเข้าเวรนักข่าวนครสวรรค์ก็โทรทางไกลมาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยอยากจะให้ เอาพระพุทธรูปองค์หนึ่งออกไปให้พ้นหมู่บ้านครับโดยบอกว่า ตั้งแต่พระพุทธรูปองค์นี้มาอยู่ที่วัดเนี่ยฝนก็ไม่ตกแห้งแล้งมากจะแห่เอาไปทิ้ง พอถามผมว่าจะทำยังไงดีให้เอาไปไว้ที่วัดไหนได้บ้าง ผมก็ไม่รู้จักวัดไหนก็เลยนึกถึงพระมหาคำนึงเพื่อนสมัยเณรได้ก็วานคุณประกิต หลิมสกุลซึ่งเข้าเวรด้วยกันเนี่ยโทรไปปรึกษาท่านเจ้าอาวาสวัดเอี่ยม ท่านก็บอกให้เอาไปไว้ที่วัดท่านก็เลยมาประดิษฐานดังที่เห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับไปทีไรผมก็จะยืนสวดมนต์ตรงหน้าท่านเรียกว่าปีละครั้งก็น่าจะได้ส่วนนักข่าวนครสวรรค์คนนั้น เสียชีวิตไปนานแล้วนะครับไม่ทราบเหมือนกัน ว่าเมื่อพระบาง จากพื้นที่ไปแล้วเนี่ยหายแล้งแล้วหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆใจคนน่ะแล้งแน่ครับ ทีนี้ครับพูดถึงความเป็นมาวัดเอี่ยมวรนุชเกี่ยวพันอะไรกับหลวงพ่อทวดกันบ้าง ตอนปีพุทธศักราช 2505 ถึงปี 2506 นะครับตอนนั้นพระมหาคำนึงเนี่ยย้ายจากแม่กลองไปอยู่ที่วัดเอี่ยม ความที่วัดเล็กก็เลยเห็นกันหมดนะครับผมไปถามหาคำนึงก็เห็นกุฏิท่านเจ้าอาวาสท่านเป็นคนใต้ ช่วงนั้นเนี่ยวัดปราสาทบุญญาวาสย่านสำเสนแถวโรงพยาบาลวชิระนะครับกำลังสร้างโบสถ์หลังใหม่กันอยู่แทนหลังเดิมที่ถูกไฟไหม้ไปประมาณ 4-5 ปีก่อนหน้านั้น พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้เอ่ยแค่นี้ครับทุกท่านก็คงจะทราบท่านเป็นผู้สร้างพระหลวงพ่อทวดรุ่น 2497 เป็นรุ่นแรกนะครับท่านเดินทางมาจากปัตตานี แล้วก็มาพักที่วัดเอี่ยมวรนุชพักอยู่กุฏิเดียวกับที่เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันจำพรรษาอยู่นี้แหละครับ ท่านมาทำไม เกี่ยวพันไปถึงวัดปราสาทบุญญาวาส อยากให้อ่านตรงนี้ขออนุญาตเว็บไซต์ชื่อว่า www.plangpha.com จะนำเอาบางส่วนมาตีพิมพ์นะครับ เนื้อความมีอยู่ว่าประวัติความเป็นมาของวัดปราสาทบุญญาวาสนั้นสร้างขึ้นประมาณพุทธศักราช 2376 ได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช 2379 ขณะนั้นมีชื่อวัดว่าวัดคลองสามแสนเพราะว่าอยู่ใกล้กับคลองสามแสนซึ่งปัจจุบันก็เรียกว่าคลองสามเสนนี่แหละครับต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดขวิดเพราะว่ามีต้นมะขวิดอยู่ด้านข้างอุโบสถขนาดใหญ่2ต้นด้วยกัน ประมาณพุทธศักราช 2498 ได้เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เสนาสนะหลายหลังพร้อมทั้งอุโบสถหลังเดิมก็ถูกไฟไหม้เสียหายไปส่วนหนึ่ง เจ้าอาวาสในขณะนั้นก็คือพระครูสมุอัมพล พละวัฒโนจึงมีความคิดที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาแทนที่หลังเดิมซึ่งความคิดนี้ได้สัมพันธ์และก็เกี่ยวข้อง กับหลวงปู่ทวดก็คือในคืนหนึ่ง พระอาจารย์ทิมเจ้าอาวาสวัดช้างให้ได้นิมิตถึงหลวงปู่ทวด โดยท่านบอกให้พระอาจารย์ทิมเนี่ยไปช่วยบูรณะวัดที่กรุงเทพเนื่องจากถูกไฟไหม้ พระอาจารย์ทิมจึงได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อสืบข่าวว่านิมิตดังกล่าวเนี่ยเป็นจริงหรือไม่แล้วก็ไปเข้าพักที่วัดเอี่ยมวรนุชนะครับแล้วก็ได้รับการยืนยันว่ามีวัดที่ชื่อว่าวัดปราสาทบุญญาวาสถูกไฟไหม้จริง วันรุ่งขึ้นครับท่านจึงเดินทางไปที่วัดปราสาทบุญญาวาสเพื่อปรึกษาหารือกับพระครูสมุอัมพล ในเรื่องการบูรณะพระอุโบสถวัดปราสาทบุญญาวาสขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ตรงใจกับพระครูสมุอัมพลพอดีและก็มีความคิดเห็นตรงกันว่าน่าจะสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาเพื่อเป็นของสัมมนาคุณให้แก่ผู้ที่มาทำบุญ ดังนั้นทั้งสองท่านจึงได้แบ่งงานกันทำโดยทั้งสองท่านต่างก็ไปรวบรวมมวลสารแล้วก็นิมนต์พระเกจิอาจารย์ทั้งสองท่านพอจะไปนิมนต์มาได้ ต่อมาครับพระอาจารย์ทิมเจ้าอาวาสวัดช้างให้ได้นำพระหลวงปู่ทวดรุ่นหลังตัวหนังสือปี 2505 มามอบให้เพื่อถอดเป็นแม่พิมพ์และมอบมวลสารพระหลวงปู่ทวดรุ่นแรกปี 2497 พร้อมกับว่านแร่ดินกากยายักษ์มาให้วัดปราสาทบุญญาวาสเพื่อใช้เป็นส่วนผสมในการสร้างหลวงปู่ทวดอีกด้วย ท่านผู้ฟังก็ลองไปคลิกอ่านทางเว็บไซต์นะครับ www.plangpha.com อ่านรายละเอียดซึ่งมีมากกว่านี้เอาเองนะครับ คุณผู้ฟังครับที่ผมยกมานี่เพียงเพื่อให้รู้นะครับว่าพระอาจารย์ทิมผู้สร้างพระหลวงพ่อทวดเนี่ยเคยมาพักอยู่ที่วัดเอี่ยมเพราะฉะนั้นหมดความสงสัยนะครับว่ามณฑปหลวงพ่อทวดมีอยู่ที่วัดเอี่ยมวรนุชได้อย่างไร ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ประสาหรอกครับเห็นคนคึกคักที่กุฏิเจ้าอาวาสจึงไม่รู้ความไม่อย่างนั้นคงเข้าไปกราบพระอาจารย์ทิมเผลอๆนี่อาจจะได้หลวงพ่อทวด2497มาสักองค์ก็เป็นได้นะครับ มณฑปหลวงพ่อทวดวัดเอี่ยมวรนุชเนี่ยสัมพันธ์กับพระอาจารย์ทิมและก็พระอาจารย์นองวัดไซขาวซึ่งเป็นต้นตำรับผู้สร้างพระหลวงพ่อทวดมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นเช่นนี้แหละครับแต่รฟม.จะทุบทิ้ง เอาที่ไปทำสถานีรถในอีกไม่กี่วันซะแล้วท่านนายกครับ ท่านโอเคเลยครับ